ค่ะพ่อไสวค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณพ่อในงวดนี้เนาะ
อืม อืม
คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันได้จักมือคะคุณพ่อ
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี้เนาะ
อืม
ฝันแนวใดคุณพ่อ
ยังว่าพันได้เลาะห้องไปเลาะห้องเลาะไปเลาะมากันเห็นคนสามคนมาเพิ่นเพิ่นว่าจักอิหยังกันดอกเพิ่นก็สิมาขาเฮาเฮาก็สิขาเพิ่นบาดนี้เฮาก็เอาค้อนทีแรกก็ปั่นใส่มันบ่สู้เขาบ่ได้ก็เอาค้อนบาดนี้
อืม
ตีหัวตีหัวลงตีหมอนี่ล้มลงแล้วสองคนแล่นมันก้นก็ฟาดลงอีกตายทั้งสามคนตีละ
อืม
เออ
เป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
คนกับบ่ท่านเฒ่าดอกคนประมาณสามสิบห้าสามสิบหกนี่
ค่ะ
อืม
จะเป็นผู้ชายเนาะ
เออผู้ชายทั้งสาม
อืม
บ้านนี้ขาตายแล้วพยานตำรวจจับเขาก็เลยว่าหนีก่อนเขาว่าเขาลงห้องขึ้นไปเขาไปปามก็พอดีหูเมื่อพันสันสันนี่บ่ได้พันยาว
อืม
จังว่าจังมันแม่นเลขจังมันเอียงแล้วล่ะก็บ่ฮู้คันแม่นเลขก็ก็คือความแปลนี่ก็บ่ก็หัวก็เป็นหาตีหัวน่ะใต้ก็เป็นศูนย์คนสามคนห้าศูนย์สามเอาว่า
ค่ะ คุณพ่อคิดว่าเป็นห้าศูนย์สาม
เออ
อืม
ก็นั่นแหล้ว
ให้ซ้ำนี่เห็นบอกคุณพ่อ
<coughs> ก็นั่นแหล้วมันเห็นเท่านั้น
ห้าศูนย์สามเนาะค่ะหัวนี่เป็นห้าเพราะว่า
อืม หัวมันเป็นหา
เอาเอาอีหยังตีหัวคะคุณพ่อ
เอาค้อนให้ใส่หัวมัน
เอาขอนใส่หัว
เออ
ใส่ทั้งสามคนเลยบ่คะ
เออตีทั้งสามทีเลยตีหม้อนี่ล้มลงแล้วฟาดหม้อนี่ลูกมาใส่หัวมีโป๊ะโป๊ะ
อืม อื ม
ใต้เฮียงกันอยู่สามคน
อืม
แต่ว่าใต้มันก็สิเป็นศูนย์นะคนคันเห็นในขาคนนี่สิ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นศูนย์คนสามคนมันเป็นศูนย์สามหัวก็เป็นหาขอนใส่หัวมัน
ค่ะ อืมเน้นหัวเลย
เออ
โอ้
<coughs> ถึงว่า <coughs> มันเป็นขันเป็นเลขกะห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามเลขสามตัว
อืม เลขสามตัว
ตัดกับหมุนเอา
เออ
อืม
เท่านั้นแหละล่ะบ่ได้พันหยังพอดีหูเมื่อหูเมื่อขึ้นโอ้ยเมื่อยหมดเจ้าของก็ได้สู้
อืมสู้กัน
สู้กับเขาหนึ่งทีละ
ค่ะ
จังว่าโอ้ยว่าผู้พันตัวนี่ว่า
ค่ะถ้านอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
นอกเหนือจากนั้นก็ตีเอาเนาะค่ะแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นตีให้ก็คือห้าศูนย์สามเนาะค่ะตัดกับหมุนเอาเพิ่นว่าค่ะเพราะว่าเป็นฝันของคุณพ่อเองเนาะค่ะ
เออ นั่นแหละ
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีแล้วก็พันเท่านั้นขาดจังปางโลดพันก็บ่ยาวเด้
ค่ะ
อืม
แล้วแนวตีคุณพ่อเอาหยังตี
ค้อนที่ล่ะเออ
เอาค้อนเนาะค่ะ จับสองมือเลยแม่นบ่คะ
เออจับใส่หัวมันปูมันก็ล้มปังงางลง
อืม ค่ะ
หมอนั่นแล่นเข้ามาใส่อีกใส่อีก
โอ้เซ็ตทั้งสามเลย
เสร็จทั้งสามนอนเป่งกันอยู่
ค่ะ เห็นเลือดบ่
เลือดก็เห็นอยู่แล้วมันหักบ่ทันออกหลายนะ
อืม แต่ว่านอนทับกันบ่คะ
เออหัวมันตายหมดทุกคนในตัวนั้นเขาก็เหลียวไปทางขางเขาก็ฟาดขึ้นเขาดงไง
อืม
เลาะก็เลาะห้องล่ะเลาะมาจะได้รู้จะบอกกันเอียงดอกที่แรกนั่น
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ยอมโตก็บ่ยอมทุกคนใส่กัน
เถียงกันว่าหันซะอืม
<laughs> เออ เถียงกัน
ค่ะ
ใส่กันซะห่วย
แนวทางไหมาสามตัวแขนๆเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ตัดกับหมุนเอาเพิ่นว่านอกเหนือจากนั้นท่านผู้ชมทางบ้านตีเอาเนาะค่ะ
เออ
แนวทางของคุณพ่อชัดเจน คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีแล้วก็มีเท่านั้นสิ
ค่ะขอบคุณพ่อไสวหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ไม่พันเท่านั้น เออ
คุณพ่อค่ะ
จะคอยมาเอาอีกรอบต่อไปค่ะ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณพ่อในงวดนี้เนาะค่ะพ่อไสวนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าฝันว่าได้สู้กันเพิ่นว่ากับผู้ชายสามคนเพิ่นว่าค่ะ มีผู้ชายแปลกหน้าย่างเขามาหาพ่อไสวเนาะค่ะ สู้กันพ่อไสวนี่ใส่ค้อนเพิ่นว่าฟาดเข้าไปหัวเพิ่นว่าสามคนนี่เสียชีวิตทั้งสามคนเพิ่นว่าถูกพ่อไสวเอาค้อนตีหัวเพิ่นว่าค่ะย่างเข้ามาคนแรกก็ตีปุ๊บเพิ่นว่าเซ็ตบักดองกล่องเพิ่นว่าย่างเข้ามาคนที่สองก็ใส่ปุ๊บอีกเพิ่นว่าเซ็ตบักดองกล่องอีกเพิ่นว่าคนที่สามย่างมาค้อนฟาดหัวอีกเซ็ตบักดองกล่องเพิ่นว่ากองกันอยู่เพิ่นว่าทับกันก็คือเสียชีวิตทับกันอยู่เพิ่นว่าค่ะสามคนเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าป่าเข้าดงเลยหูเมื่อเพิ่นว่าค่ะพอสไว้ให้แนวทางก็คือห้าศูนย์สามเนาะค่ะเลขสามตัวตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะห้าตีมาจากหัวเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นใส่ค้อนนี่ตีหัวหัวเป็นห้าเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยจับหาใส่เนาะค่ะส่วนศูนย์นี่ตีมาจากเสียชีวิตเพิ่นว่าค่ะเพราะว่าเพิ่นได้เอาค้อนตีหัวจนเสียชีวิตเนาะค่ะจับศูนย์ใส่เพิ่นว่าค่ะแล้วก็สามนี่ตีมาจากสามคนเพิ่นว่าเสียชีวิตทั้งสามคนเพิ่นว่าค่ะนอนกองกันอยู่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยจับสามใส่เนาะค่ะเป็นห้าศูนย์สามเลขตีจากฝันเนาะค่ะเลขสามโตวงกลมให้เน้นเนาะค่ะแล้วก็มาตัดเลนเนาะค่ะก็คือห้าสามเนาะค่ะห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์สามเนาะค่ะตัดออกมาแล้วเนาะค่ะแนวทางของพ่อไสวในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ